การเสริมสร้างทักษะอาชีพของนักเรียนด้วย CAREER Model โรงเรียนบ้านซับสนุ่น โรงเรียนบ้านซับสนุ่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่ที่ตำบลซับสนุ่น อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 502 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 27 คน บริหารงานโดยนายวีรพงษ์ชัยหงษ์ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีภารกิจสำคัญในการจัดการศึกษาภาคบังคับอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ดังวิสัยทัศน์โรงเรียนคือ สู่โรงเรียนแห่งนวัตกรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนานักเรียนสู่สากล โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านมีงานทำ มีอาชีพ มาสู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีนโยบายกำหนดจุดเน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างรอบด้าน โดยได้มีการขับเคลื่อนการเสริมสร้างทักษะอาชีพของนักเรียนด้วย CAREER Model ดังนี้ C Curriculum หลักสูตรสถานศึกษาเน้นการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ A Active Learning กระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูมุ่งสร้างสมรรถนะผู้เรียนเชิงรุก R Resource การสนับสนุนทรัพยากรแหล่งเรียนรู้และเครือข่าย E Exercise ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย E Evaluation การวัดและประเมินผลการเรียน R Reflection การสะท้อนผลนิเทศและกำกับติดตาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานในการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อ เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยทางโรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดประสบการณ์เรียนรู้การพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน ทั้งในด้านเกษตรกรรมและช่างอุตสาหกรรมมาอย่างต่อเนื่อง โดยนำมาบูรณาการการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรสถานศึกษา โดยในการดำเนินงานครูได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ก่อให้เกิดนวัตกรรมที่ถือเป็นการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อการเสริมสร้างทักษะอาชีพของนักเรียน ได้แก่ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการสหวิทยาการ เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ มีทักษะการทำงาน รู้จักสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้จัดสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมที่หลากหลาย ประกอบด้วย ฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดี ฟาร์มเห็ดนางฟ้าภูฐาน ฟาร์มทิชเชอร์เมลอน ฟาร์มผักไร้สารพิษ โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้จัดให้มีกิจกรรมการเรียนรู้วิชาช่างอุตสาหกรรม ได้แก่ช่างเทคนิคพื้นฐาน ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ และช่างยนต์ โดยบูรณาการการเรียนรู้ในหลักสูตรสถานศึกษา ผลการดำเนินงานจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการเสริมสร้างทักษะอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานในการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อ เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน สามารถแก้ปัญหาและแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะกระบวนการคิด มีกระบวนการในการทำงาน เกิดประสบการณ์ตรงจากการลงมือปฏิบัติ มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต มีความสามารถในการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นอกจากนี้ครูสามารถจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ Active Learning ด้านเกษตรกรรมและช่างอุตสาหกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดการเรียนรู้การเสริมสร้างทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ก่อให้เกิดคุณค่าและมีเครือข่ายสถาบันทางการศึกษา และองค์กรภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม ได้แก่ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ได้สนับสนุนสื่ออุปกรณ์และเครื่องมือเทคโนโลยี โดยส่งครูมาสอนวิชาช่างอุตสาหกรรมให้กับนักเรียน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรี ให้การสนับสนุนวิทยาการความรู้ด้านเกษตรกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษากุดสุมเทคโนโลยี โครงการความร่วมมือทางวิชาการ การจัดการเรียนรู้วิชาชีพระยะสั้น การเขียนสติกเกอร์ไลน์ด้วย iPad บริษัท CPF จำกัด โดยฟาร์มวังสมบูรณ์ ให้การสนับสนุนวิทยาการความรู้ด้านการเลี้ยงไก่ไข่ โดยโรงเรียนได้มีการเผยแพร่กิจกรรมการจัดการเรียนรู้การเสริมสร้างทักษะอาชีพของนักเรียน ผ่านเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านซับสนุ่น โดยโรงเรียนได้ให้ความอนุเคราะห์ผลผลิตเกษตรจากศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียนนำไปมอบให้ชาวบ้านและผู้ปกครองนักเรียน ที่ประสบปัญหาการติดเชื้อโรคโควิดรุนแรง โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้รับคัดเลือกจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ให้เป็นผู้นำเสนอผลงาน ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมกลไกการขับเคลื่อน การขจัดความยากจน ภายใต้วาระจังหวัด ประชาชนสระบุรี อยู่ดีมีสุข